ครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมใน YouTube ผู้ชมใน Facebook นะครับ พี่หมอมาเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรฮะ วันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนกำลังนั่งอ่านหนังสือสอบอยู่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปลงสนามสอบนะครับ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยพี่หมอมาไลฟ์ในช่วงเย็นๆเนี่ยไลฟ์อะไรนะครับ ก็ จะมาไลฟ์ว่านะครับ พี่หมอทำมาตั้งแต่วันที่ สิบไปรณรงค์ครั้งแรก สิบห้า พฤษภานะครับ ที่ตัว สำนักงานประกันสังคมนะครับ ขาดอีกไม่กี่วันเองนะครับ ก็จะครบ สอง ปีแล้วนะครับ ทำข้อสอบไปหลายครั้งแล้วนะครับ มิดเทอมนะครับ สอบครั้งสอบย่อยนะครับ พรุ่งนี้ ถือว่าเป็นการฟังผลสอบนะครับ ก็กะว่านะครับ พรุ่งนี้เนี่ย ประชุมครม.ถูกไหมครับ ประจำตัว ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ว่าพี่หมอทำอะไร พรุ่งนี้พี่หมอจะไปที่ทำเนียบนะครับ จะไปทำอะไรก็คือจะไปให้กำลังใจนะครับ ทั้งเสี่ยเฮงนะครับ ทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าเขาจะประกาศผลสอบเราเป็นยังไง จะมีมติเห็นชอบไม่เห็นชอบนะครับ และนอกจากมติเห็นชอบต่อพระราชกำหนดแล้วเนี่ย เขาจะ พิจารณาอะไรเร่งด่วนให้เราหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้โปรแกรมเป็นยังไงนะครับ พรุ่งคืนนี้พี่หมอก็จะแบบหยุดการอ่านหนังสือแล้วนะครับ เพื่อที่จะ ไปดูว่าเขาจะสอบยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะไปเจอพี่หมอนะครับ เจอได้นะครับ พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลาประมาณสัก เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ เวลาดี เราก็จะไปนั่งนะครับ ไปยืน ไปรอ ไปฟัง ว่าคณะรัฐมนตรีเขาจะประชุมเรื่องเงินชราภาพหรือเปล่านะครับ แล้วผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สิ่งที่พี่หมอคาดหวังก็คือเราอยากได้มาตรการเร่งด่วนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกฎกระทรวงที่ได้อธิบายไปเมื่อ เช้านะครับ พรก.ก็ได้นะครับ แล้วก็อยากจะไปฟังนะครับว่า ตัวที่เขาประกาศออกมานะครับ เสี่ยเฮงว่าเขาจะออกกฎกระทรวง คืนเงินให้เรานะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ คนที่ยังไม่มาฟังเนี่ย ข้อเรียกร้องเราทั้งหมดมีสามข้อ ถูกไหมฮะ ทั้งหมดสามข้อเนี่ยมันก็จะถูกแบ่ง นะครับ ออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่เอาไปแก้พรบก็คือให้ผู้ประกันตนที่ครบอายุนะครับ มีสิทธิ์เลือกเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพนะครับ แล้วก็ ส่วนของการให้กู้นะครับ กับส่วนของตัวคืนนะครับ ซึ่งพี่หมอเนี่ยคาดหวังว่าเขาจะคืนให้ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่พอนะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปล่อยกู้ซะนะครับ ซึ่งปล่อยกู้เนี่ยเสี่ยเฮงออกมาพูดเองนะครับว่า ถ้าปล่อยให้สถาบันการเงินเป็นคนผู้ให้กู้เนี่ยดูท่าจะลำบาก เพราะงั้นเนี่ยตัวกฎกระทรวงหรือตัวพรกที่จะออกมาหรือกำลังจะออกมาก็ต้องนะครับประกาศคืนเงินผู้ประกันตนนะครับ คืนยังไง พี่หมอก็จะขอแนะนำหรือว่าจะขอเสนอแนะนะครับว่าให้คืน กับคนทุกคนที่มีเงินอยู่ในระบบประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนปัจจุบันถูกไหมฮะ มาตรา สามสิบสาม สามเก้าสี่ศูนย์ หรือคนที่ลาออกไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะอยู่มาตรา สามสิบแปด บางคนอาจจะอยู่มาตรา สี่สิบเอ็ด บางคนอาจจะเป็นผู้สิ้นสภาพไปแล้ว ที่ยังมีเงินสะสมชราภาพนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่รับบำนาญไปเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน ไม่ถึงปี รับไปยังไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้ได้รับนะครับ อันนี้คือในส่วนของการคืน ส่วนของการกู้เนี่ยก็อยากให้ตัวประกันสังคมมาปล่อยกู้โดยตรงนะครับ อย่างที่ตัว เสี่ยเฮงเป็นคนพูดนะครับ ว่าการที่ผู้ประกันตนไปกู้กับสถาบันการเงินน่าจะยุ่งยาก แล้วก็ดอกเบี้ยก็อาจจะแพงนะครับ เพราะงั้นก็ ก็เป็นสิ่งที่ตัวพี่หมอคาดหวังนะครับ ก็ ที่มาไลฟ์เนี่ยจะไลฟ์สั้นๆนะครับ ไม่ได้เชิญชวนนะครับ ไม่ได้ซ่องสุมนะครับ ไม่ได้ทำผิดพรกนะครับ แค่ไปทำอะไรฮะ ให้กำลังใจนะครับ มีใครจะไปให้กำลังใจครม.กับพี่หมอไหมฮะ มีไหมฮะ มีไหมฮะ มีคนมีคนจะไปกับพี่หมอไหมฮะ ให้กำลังใจพี่หมอ เดี๋ยวพี่หมอเขาจะเข้าไปอ่านนะครับว่า ตัวไลฟ์พี่หมอเป็นไงบ้างนะครับ มีใครมีใครใครมีคำถามนะฮะ เอ่อมีนะครับในส่วนของ YouTube เนี่ยมีคนดูอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะครับ พี่หมอเล่าอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คุณหน่อยละอองศรีนะครับ ในช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับ พี่หมอประกาศนะไม่ใช่ประกาศครับ แจ้งให้ทราบนะครับ ทั้งสมาชิกในกลุ่ม ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพรุ่งนี้พี่หมอแต่เช้าพี่หมอจะเดินทางไปหา นายกนะครับที่ทำเนียบนะครับ ใครจะฝากอะไรถึงนายกหรือเสี่ยเฮงฝากมาได้นะครับ พิมพ์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่หมอไปดูที่ตัว เฟซบุ๊กนิดนึง นะครับ ว่ามีใครจะฝากถึงอะไรหรือเปล่านะครับ เฟซบุ๊ก นะฮะ ก็คนคนที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ พี่หมอประกาศนะครับว่า โอ้ยนั่นเก่ง พี่หมออ่านนะครับมี คุณสรณะตีอูไพจิตรนะครับ มีจินตนานะครับบอกให้พี่หมอสู้ๆพี่หมอไม่ได้ไปรบนะครับ <laughs> มีคุณยาคูนะครับสวัสดีค่ะคืนนี้นอนที่ทำเนียบเลยเหรอครับพี่หมอไม่ครับคืนนี้นอนอยู่ที่นี่เห็นไหมสถานที่เย็นสบายครับ แล้วก็ มีคนนะครับพิมพ์มา ฝากบอกจะเอาบำเหน็จนะครับคุณกรธนา นะครับเดี๋ยวพี่หมอไปบอกให้ว่าช่วยออกพรกเอาบำเหน็จด้วย มีคุณธีรยุทธ์สีดำนะครับสวัสดีพี่หมอมีคุณปรีชาเป็นกำลังใจให้พี่หมอครับ แล้วก็ คุณกรธนานะครับบอกเสียด้วยจะเอาบำเหน็จนะครับมีใครอยากบอกอะไรไหมฮะใบหม่อนฟาร์มนะครับอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ไกลค่ะอยู่ใกล้จะไปด้วยนะครับ ท่านสุทินพูดจะสำเร็จไหมคะท่านสุทินพูดเมื่อไหร่ครับ แล้วก็ทุกคนนะฮะขอคืนนะครับ ก็ สู้สู้ สู้ไปครับพี่หมอนะครับเป็นกำลังใจให้พี่หมอนะครับส่วนใหญ่ก็มาให้กำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับพี่หมอประกาศอีกที วันพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าพี่หมอจะเดินทางไปให้กำลังใจคณะรัฐมนตรี ไป ดูว่าผลสอบออกมาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะคอยรายงานนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับพี่หมอก็จะพยายามเตรียมอุปกรณ์ไปไลฟ์ให้นะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็ลองคอยติดตามแล้วก็ฟังข่าวพี่หมอแล้วกันนะครับว่า ในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับก็ ไม่รบกวนเวลา แล้วนะครับมีคนบอก เอฟ ซี ครับพี่หมอ นะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับเกี่ยวกับตัว กฎเตียวนะการประชุมครม.นะครับพี่หมอก็คือคาดหวังนะครับจากที่เสี่ยเฮงเป็นคนพูดเองถูกไหมฮะว่า วันอังคารที่ยี่สิบสองนะครับ เขาจะเอาเรื่องตัวการยกร่างพระราชบัญญัติเนี่ยเข้าไปสู่ คณะรัฐมนตรี ซึ่งพี่หมอเคยได้รับบทสรุปมามีทั้งหมดสิบสี่ข้อ ซึ่งในสิบสี่ข้อนั้นเนี่ย จะมีหลากหลายมากนะครับอย่างเช่นการขยายอายุไม่รู้ว่าจะขยายจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ เรื่องของการมาตรา สามสิบสามนะครับเขาจะขยายจากอายุหกสิบ ไปเอ้ยห้าสิบห้าเป็นหกสิบนะครับขยายการ รับเงินถูกไหมฮะขยายขยายจากการ ตัวการสมัครด้วยนะครับที่แต่เดิมเนี่ยคนอายุเกินหกสิบสมัครไม่ได้เป็นผู้ประกันตนใหม่ไม่ได้แล้วมันก็จะมีเรื่องที่เราเคย ไปเรียกร้องนะครับให้เราสามอย่าง ขอประกาศด้วยนะครับเปลี่ยนจากการเรียกสามขอไข่เป็นสามหอหีบก็คือหนึ่งให้เราเลือกนะครับช่วยกันเปลี่ยนด้วยนะครับเดี๋ยวใครที่ดูอยู่เนี่ยช่วยพี่หมอพิมพ์เลขสามแล้วก็หอหีบนะครับขอไข่เราฆ่ามันทิ้งไปเลย สามหอหีบนะครับหอหีบนะครับหอสระหอสระอีนะครับอย่าลืมใส่บอใบไม้นะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเป็นแบบ สามหีบนะครับสามหอหีบก็ประกอบไปด้วยหนึ่งให้เราเลือกนะครับ สองให้เราคืน สามให้เรากู้ใครชอบหีบไหนช่วยเขียนด้วยครับให้เลือก ให้คืนหรือให้กู้นะครับ บุกนะครับมีคนมาบอกว่าบุกเอาอะไรบุกดีฮะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับก็ เจอกันที่ตัว รัฐสภานะครับไม่ใช่รัฐสภาทำเนียบรัฐบาลสามหอถูกต้องช่วยพิมพ์ด้วยสามหอ หอหีบสามแล้วก็หอหอสระหอสระอีนะครับแล้วก็บอกเป็นไม้ <laughs> เปลี่ยนแล้วนะครับไม่เอาละสามขอเปลี่ยนจากสามขอเป็นสามหีบพรุ่งนี้เจอกัน เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเวลาดีไปฟัง ผลสอบกันครับ สามหอหีบอีกทีหนึ่งนะครับสามหอหีบประกอบไปด้วยให้ เลือก ให้ คืนให้กู้นะครับสามหอหีบสวัสดีครับ